Pray station, pray together.
สถานีอธิษฐานมาอธิษฐานด้วยกัน
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมพงษ์ เกตุไพบูลย์ ศิษยาภิบาลคริสตจักรและคริสตจักรทอง เอ่อวันนี้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับ ได้มามีส่วนร่วมในรายการ ของของสถานีอธิษฐานนะครับ พี่น้องครับเราก็จะเข้าสู่ ข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันในเช้าวันนี้ นะครับ เพื่อที่ได้เป็นโอกาสที่จะเป็นคำหนุนใจเป็นคำที่จะ นำทางให้กับพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับนะครับผมขออนุญาตที่จะอ่านพระธรรมกิจการ นะครับ บทที่สี่ข้อที่สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ดนะครับ คนทั้งปวงที่เชื่อนั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และไม่มีใครอ้างว่าสิ่งของที่ตนมีอยู่เป็นของตน แต่ทั้งหมดเป็นของกลางอัครทูตจึงประกอบด้วยฤทธิเดช ยิ่งใหญ่ เป็นพยานว่าพระเยซู เจ้าได้ทรงคืนพระชนม์แล้ว และพระคุณอันยิ่งใหญ่ได้อยู่กับพวกเขาทุกคน เพราะว่าในพวกศิษย์ไม่มีใครขัดสน ผู้ใดที่มีไร่นา บ้านเรือนก็ขายเสีย และนำเงิน ของที่ขายได้มาวางไว้ที่เท้าอัครทูตอัครทูตจึงแจกจ่ายให้กับทุกคนตามต้องการ เป็นต้นว่าโยเซฟอัครทูตเรียกว่าบาร์นาบัส แปลว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจ และพวกเลวีเกาะไซปรัส มีที่ดินก็ขายเสียและนำเงินมาวางไว้ที่เท้าของอัครทูต พี่น้องที่รักครับ วันนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ที่จะได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมกิจการ ต่อเนื่อง กับพี่น้องนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักครับ วันนี้เราได้เห็นว่าความเป็นต้นแบบของคริสตจักรที่มีชีวิตชีวา มีการอัศจรรย์โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และในครั้งนี้เราได้เห็นถึงการ บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรัก การช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันเป็นต้นแบบที่สำคัญที่สำคัญของชุมชนของพระเจ้า มีคำกล่าวไว้ว่าอะไรนะครับ บอกว่าหากเรามีความทุกข์ เราแบ่งปันความทุกข์ ของเราออกไป ความทุกข์ที่อยู่ ก็จะบรรเทาเหลือครึ่งหนึ่ง แต่หากว่าเรามีความสุข เราจะแบ่งปันความสุขเราออกไป ความสุขที่ที่จะความสุขที่เรามีจะกลายเป็นสองเท่า สิ่งนี้เรา คงจะเป็นสิ่งนี้คงจะเป็น จริงในชุมชนของ พระเจ้าชุมชนของคริสตจักรในสมัยพระธรรมกิจการ เพราะว่าพวกเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขเมื่อทูตเปโตรและยอห์นเผชิญการข่มเหงและก็ขัดขวางของ พวก ต่อต้านข่าวประเสริฐพวกเขาก็ช่วยกันอธิษฐานเพื่อและเมื่อและเพื่อว่ามีใครมีปัญหาหรือขัดสนก็จะแบ่งปันข้าวของให้กัน ในวันนี้เรามาพิจารณาด้วยกันนะครับ นะครับในข้อที่หนึ่งก็คือเราจะ มีข้อสังเกตด้วยกันเราสังเกตด้วยกันเพื่อที่เราจะใคร่ครวญด้วยกันนะครับ จากข้อสามสิบสองได้บรรยายให้เห็นถึงบรรยากาศในชุมชนของคริสเตียนที่กรุงเยรูซาเล็มที่มีความรักความผูกพัน กันอย่างชัดเจน โดยแสดงออกถึงการกระทำภายนอกภายในเป็นการแบ่งปันสิ่งที่ตนมีเพื่อพี่น้องที่จะได้มีมีความต้องการ เป็นต้นแบบสำคัญสำหรับพระเจ้า ปรารถนาให้เกิดขึ้นในชุมชนแห่งนี้พี่น้องในชุมชนความรักที่มีความผูกพันมีความห่วงใยกัน โดยความรักความผูกพันความห่วงใยกันนี้แสดงออกมาอย่างชัดเจน เป็นการกระทำที่ไม่ได้เป็นเพียงเฉพาะคำพูด บอกว่ารักผูกพันเท่านั้นพวกเขามีท่าทีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วย แล้วก็ในข้อสามสิบสองบอกว่าอะไรนะครับข้อสามสิบสองบอกว่าคนทั้งปวงที่ เชื่อนั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี่เป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งที่คนถึง ห้าพัน คน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคำว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีอยู่สองคำที่ถูกนำมาใช้ในที่นี้คำแรกคือการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทางความคิด ความรู้สึก คำที่สองก็คือการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในจิตวิญญาณ ในทุกทุกคนในชุมชนมีความเสียสละถือว่า ตนมีของเอ่อมีของเป็นอ่ามีมีอะไรก็อ่าเป็นของกลางนำมาใช้เพื่อประโยชน์ในข้อสามสองได้กล่าวว่าและไม่มีใครอ้างว่าสิ่งของนั้นเป็นของตนเลย แต่ทั้งหมดเป็นของกลางเป็นภาพที่น่าสนใจประทับใจในหมู่ชุมชนตามคำสอนของพระเยซูคริสต์ก็คือ ให้มีความรักนะครับเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพวกเขาเชื่อฟังอย่างสุดใจโดยไม่คิดเห็นแก่ตัวแก่ตัวเลยนะครับหรือแก่ตนเองเลยมีจิตใจสาธารณะผิดกับคนในยุคปัจจุบันนี้มีจิตใจที่เห็นประโยชน์ส่วนตัวมากแล้วก็นำคำสอนบิดเบือนจากรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองกลับกลายเป็นรัก ของเพื่อนบ้านมาเป็นของตนเอง ผมรู้สึกประทับใจในชุมชนในคริสตจักรพระธรรมสมัยกิจการจริงๆนะครับที่มีใจแบ่งปันกันและกันเป็นวิถี ชีวิตอันเป็นปกติในสมัยนั้นด้วยไม่ได้แจกจ่ายกันเฉพาะยามที่มีฉุกเฉินนั้น แต่ว่าเหมือนกับดังพระธรรมกิจการบทที่สองนะครับข้อที่สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหกให้พี่น้องอ่าลองเปิดอ่านดูนะครับเพราะว่าบรรยายไว้นะครับบอกว่าอะไรเกี่ยวว่านี่แหละ ภาคปฏิบัติที่เห็นชัดเจนของสามัคคีธรรมระหว่างพี่น้องที่แสดงด้วยการแบ่งปันการแบ่งอ่าซึ่งการแบ่งปันนั้นให้ความหมาย ว่าเป็นหุ้นส่วนกันนะครับ การแบ่งปันเกิดขึ้นได้เพราะการไม่เห็นแก่ตนเอง ไม่ว่า ใครจะอ้างว่าเป็นของของตนแต่ทั้งหมดก็เป็นของกลางใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับขอบคุณพระเจ้าที่เราสังเกตเห็นแล้วนะครับเราก็รู้ว่าในช่วงแรกเป็นอย่างไรและพี่น้องครับในข้อที่สองเราจะ มาดูว่ามีข้อคิดอะไรบ้างสะกิดใจพวกเราในพระธรรมกิจการตอนนี้นะครับเราเห็นถึงผลที่เกิดขึ้นเมื่อมีการแบ่งปันขึ้นนั่นก็คือพระเจ้ารับรองให้ รับใช้ด้วยฤทธิสิทธิฤทธิ์ รับใช้ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในข้อสามสามบอกว่าอะไรบอกว่าอัครทูตจึงประกอบด้วย ฤทธิเดชใหญ่ยิ่งเป็นพยานว่าพระเยซูเจ้าได้ทรง ฟื้นคืนพระชนม์แล้วผลที่เกิดขึ้นเมื่อคริสตจักรมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันไม่มีใครที่ยึดติดกับ ส่วนที่เป็นของตนเอง ยินดีแจกจ่ายสิ่งที่มีเพื่อพี่น้องที่ยากลำบากเป็นเหตุให้ภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้ทำก็คือการประกาศข่าวประเสริฐ ได้รับการรับรองจากพระเจ้าโดยทรงประทานฤทธิ์เดชให้ตามที่พระเยซูทรงสัญญาไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบพวกเหล่าสาวกจึงออกไปเทศนาสั่งสอนทุก แห่งทุกตำบล และพระเจ้าและพระเจ้าและเป็นเจ้าและพระเป็นเจ้าทรงร่วมงานกับพวกเขาและทรงสนับสนุน คำสอนของเขาโดยหมายสำคัญ ที่ประกอบนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำงานพวกเขาเขาจะเห็นถึงพระคุณและการจัดสรรที่ไม่มีผู้ใดขัดสนเลยพี่น้องที่รักครับเมื่อเราออกไปประกาศนะครับพระเจ้าเป็นผู้ดูแลทุกอย่างเลยใช่ไหมครับเมื่อเราอ่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าก็ทรงดูแลพวกเราทีนี้พี่น้องครับในข้อที่สามสิบสามและสามสิบสี่บอกว่าอะไรบอกว่าอ่าพระคุณ อันใหญ่ยิ่งได้อยู่กับของทุกคนเพราะว่าในพวกศิษย์ไม่มีผู้ใดขัดสนเลย เป็นข้อคิดสำหรับเราว่าบาบางคนยิ่งให้ยิ่งได้รับแต่บางคนยิ่ง ยึดฉวยไว้ยิ่งขัดสนนะครับพี่น้องครับในพระธรรมสดุดีบทที่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่าบางคนยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่งบางคนยิ่งยึดสิ่งที่ควรจำหน่ายไว้ยิ่งขัดสน พี่น้องที่รักครับในข้อสามสี่เดี๋ยวที่ผมอ่านพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ใดมีไร่นา บ้านเรือนก็ขายเสีย และนำเงินของที่ขายได้มาวางไว้ที่เท้าอัครทูต เป็นต้นว่าโยเซฟเป็นอัครทูตเรียกว่ามานาบัต แปลว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจ เป็นพวก เลวีชาวเกาะไซปรัสมีที่ดินก็ขายเสียและนำเงิน ค่าที่นั้นมาวางไว้ที่เท้าอัครทูตพี่น้อง วันนี้นั่นคืออะไรนั่นคือการแบ่งปันโดยอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้นำเป็นการน้ออะไรการนอบน้อมต่อผู้ที่มีสิทธิอำนาจ อย่างสุดใจโดยนำสิ่งของมามอบไว้ที่เท้าอัครทูต หลักการนี้สำคัญอย่างไรสำคัญเพราะพระเจ้าได้ทรงกำหนดให้มีผู้นำเพื่อดูแลชุมชนของพระเจ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และให้ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของพระเจ้าและสิทธิอำนาจของพระวจนะ ของพระเจ้าโดยผู้ที่นำที่พระเจ้าเจิมตั้งอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของพระเจ้าและสิทธิอำนาจของพระวจนะพระเจ้าดังนั้นผู้นำคืออัครทูตนะครับจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการบริหารจัดการดูแล ทุกคนในชุมชนให้ได้รับการดูแลจัดสรรอย่างดีและเหมาะสมการที่พี่น้องพึ่งพา แล้วก็การที่พี่น้องอ่าอะไรครับขอโทษนะครับการที่พี่น้อง พากันนำเงินซึ่งได้มาจากการขายบ้าน ขายบ้านเรือนขายไร่นามาไว้ที่เท้าอัครทูตเป็นภาพของการ มอบให้อัครทูตเป็นผู้บริหารจัดการในการจัดสรรแบ่งปันส่วนอัครทูตเป็นบุคคลที่พระเจ้าทรง แต่งตั้งเป็นคนของพระเจ้าที่ดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็สัตย์ซื่อทั้งเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและในสายตาของคนทั้งปวง ดังที่ผมบอกไว้ใน ในดังที่พระคัมภีร์บอกว่าอัครทูตเปาโลบอกไว้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่แปดข้อที่ยี่สิบยี่สิบบอกว่าเราเจตนาจะไม่ให้คนหนึ่งคนใดติเตียนเราได้ในเรื่องของบริจาคเป็นอันมากซึ่งเรารับมาแจกนั้น เพราะเรามุ่งที่จะเป็นคน สัตย์ซื่อมิฉะนั้น มิใช่เฉพาะในสายตาพระเนตรของ องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นแต่ในสาย ในสายตาของคนทั้งปวงด้วย เมื่อมีการมอบหมายจากพระเจ้าในการทำหน้าที่อัครทูต จะเห็นได้ว่าอัครทูตมีความรับผิดชอบในการจัดสรรอย่างเหมาะสม มีการแจกจ่ายทั่วถึงทุกคนในข้อสามสิบห้าบอกว่าอัครทูตแจกจ่ายให้กับทุกคนตามที่ต้องการใช่ไหมครับ พี่น้องครับดังนั้น เมื่อเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ก็จะต้องมีความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง ผู้ที่เป็นอัครทูตไม่ได้ รับใช้สิทธิผู้ที่เป็นอัครทูตก็ไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจ ในทางที่เกิดประโยชน์แก่ตนเองเลย แต่ทำให้เกิดประโยชน์แก่ทุกคนเพราะท่านเป็นผู้รับใช้พระเจ้าไม่ใช่เป็นผู้รับจ้างพี่น้องครับวันนี้เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าโดยอะไรครับผู้รับใช้พระเจ้าหรือว่าเป็นผู้รับใช้โดย ถูกจ้างมา พี่น้องที่นะครับเราเห็นได้จากตัวอย่างของอานาเนียและซัฟฟาเรียที่ฉ้อโกงนะครับเงินของพระเจ้าที่ดินแล้วก็ถูกพระเจ้าพิพากษาให้ตายในพระธรรมกิจการบทที่ห้าที่จะต้องศึกษาต่อไปนี้ใช่ไหมครับพี่น้องที่นะครับวันนี้ผมเลย สรุปสามคือสรุปให้เราฟังว่าผมขอสรุปหลักการไว้ดังนี้ก็คือ การที่จะเป็นชุมชนแห่งการแบ่งปันกันต้องมีจิตใจที่สาธารณะไม่คิด เห็นแก่ตนเองแต่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม สิ่งที่ต้องสิ่งต่อมาก็คืออะไรก็คือการแบ่งปันอยู่ภายใต้การ ควบคุมของผู้นำนะครับเพื่อให้เกิดการจัดสรรอย่างเหมาะสมและเห็นถึงพระพรของพระเจ้าในชุมชนผมว่าคริสตจักรในปัจจุบันสามารถที่เป็น ชุมชนแห่งการแบ่งปันโดยเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยในวันนี้ที่เรามีอยู่แบ่งปันกันและกันเมื่อสิ่งที่เราแบ่งปันออกไป สิ่งนั้นพระเจ้าจะทำให้ เกิดการเพิ่มพูนมากขึ้น วันนี้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับพี่น้องที่รักครับเป็นโอกาสที่ดีได้ที่ได้มาแบ่งปันพระเจ้านะครับของพระเจ้าแล้ววันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าจริงเราจะมีหัวข้อในการอธิษฐานหัวข้อต่างๆนะครับหัวข้อแรกนะครับตอนนี้เราจะมาอธิษฐานเพื่อประเทศไทย ให้มี เจ็ดพัน นักอธิษฐานหนึ่งล้านผู้เชื่อ หนึ่งหมื่น ผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คริสตจักรด้วยกัน เราจะร้องฮาเลลูยาพร้อมกันสามครั้งนะครับหัวข้อแรกฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าบิดาเราขอบคุณพระเจ้าใน เวลานี้พระเจ้าข้าที่ประเทศไทยนั้นพระเจ้าข้าเป็นประเทศที่พระเจ้าทรงเมตตาให้มีข่าวประเสริฐโดยมิชชันนารีส่งมิชชันนารีเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็มีคนรับเชื่อและจนนี้พระเจ้าข้าเข้ามาเกือบสองร้อยปีแล้วขอพระเจ้าเมตตาประเทศไทยนี้ที่จะมีจำนวนคริสเตียนเพิ่มขึ้นและมีนักอธิษฐาน เจ็ดพัน คนพระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาแล้วก็มีจำนวนพี่จำนวนผู้เชื่อเพิ่มขึ้นหนึ่งล้านคนและขอพระเจ้าเมตตาในผู้เชื่อนั้นพระเจ้าข้าจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอีก หนึ่งหมื่น คนและขอพระเจ้าเมตตาใน หนึ่งหมื่น คนนั้นจะเปิดอีก หนึ่งหมื่น คริสตจักรเกิดขึ้นพระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาทรงนำทุกขั้นตอนด้วยเถิดพระเจ้าข้าที่จะเกิด การนมัสการเกิดกลุ่มอธิษฐานเกิดการประกาศเกิดการนำคนมารับเชื่อแล้วก็ขอพระเจ้าทรงนำทุกขั้นตอนด้วยพระเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าในฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมน พี่น้องครับเราจะมาอธิษฐานหัวข้อที่สองด้วยกันอธิษฐานขอให้มีคนรุ่นใหม่ อาสาตัวรับใช้ แล้วก็คริสตจักร คริสตจักรเปิดพื้นที่และโอกาสให้พวกเขาด้วยพี่น้องคิดนะครับตอนนี้อนุชนก็ เขาเรียกว่างานรับใช้ต้องมีเวทีให้เขานะครับผมเชื่อว่าอนุชนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรจริงๆที่ต้องเติบโตขึ้นเพราะลูกชายผมก็เป็นอนุชน ในตอนนี้อยู่นะครับเพราะว่าเราต้องมีให้เขาบทบาทหน้าที่ในคริสตจักรให้กับเขาเพื่อเขาจะได้มีจุดที่เขาสามารถที่จะใช้เป็นอ่าอะไรนะเป็นจุดเปิดของเขาที่เขาจะได้มีส่วนร่วมในการรับใช้พี่น้องครับวันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญเราจะร้องฮาเลลูยาพร้อมกันเราใกล้ฐานเปิดด้วยกันนะครับฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าบิดาเราขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้พระเจ้าข้าที่เป็นเช้าวันใหม่ที่พระเจ้าทรงอวยพรเราเช่นเดียวกันพระเจ้าข้าวันนี้เรามีลูก เรามีหลานพระเจ้าข้าที่อยากจะให้เขารับใช้พระเจ้าโดยที่ขอพระเจ้าเมตตาด้วยถึงวัยรุ่นคนไทยทุกคนวันนี้มีวัยรุ่นหลายๆคนพระเจ้าข้าเกิดขึ้นและเขาใช้สิ่งในในกรณีชีวิตเขาผิดไปขอพระเจ้าเมตตาที่เขาจะมีโอกาสเข้ามารู้จักพระเจ้าผ่านการประกาศของเรา และให้เขามีโอกาสมีพื้นที่ในการที่จะได้สำแดงความสามารถความรู้ให้กับคริสตจักรด้วยและเขาจะเป็นรุ่นต่อไปที่ดูแลคริสตจักรขององค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำด้วยเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาด้วยในฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมน พี่นะครับในหัวข้อที่สามเราจะไปอธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องประเทศไทยจากความไม่สงบทางการเมืองทั้งก่อนและหลังเลือกตั้งพี่นะครับก็ในวันที่สิบสี่พฤษภาคมเราต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในฐานะเราเป็นคริสเตียนเราเป็นคนไทยต้องทำตามนะครับประเทศไทยที่เราอยู่พี่น้องที่นะครับขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับที่เราเป็นคนไทยแล้วก็วันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีนะครับมีคณะรัฐบาลที่จะดูแลพวกเราขอพระเจ้าเลือกสรรนะครับผู้ที่จะได้รับตำแหน่งนี้ขอพระเจ้าจัดเตรียมให้เขาได้ทำเพื่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวขอพระเจ้าเมตตาด้วยสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งในต่างๆเพื่อที่จะสุจริตโปร่งใสขอพระเจ้าเมตตาด้วยนะครับเราจะร้องฮาเลลูยาพร้อมกันสามครั้งได้ฐานนะครับ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าบิดาเราขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้เราแต่เพื่อขอพระเจ้าปกป้องประเทศไทย จากการไม่ จากจากการไม่ที่จะ จากเหตุการณ์ไม่สงบที่จะไม่เกิดขึ้นในระหว่างการเลือกตั้งโอ้พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาว่าจะก่อนหรือหลังขอพระเจ้าจัดเตรียมในก่อนก็ผู้ลงสมัครต่างๆที่จะใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่จะใช้ความสามารถของเขาเพื่อจะได้นำพาประเทศและขอพระเจ้าเมตตาเขาที่จะเมื่อสนอง เสนอนโยบายแล้วก็สนองด้วยที่ทำตามนโยบายที่สัญญาไว้และขอพระเจ้าเมตตานักการเมืองเข้าไปก็จะเข้าไปบริหารประเทศให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองขึ้นให้เศรษฐกิจดีขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรด้วยสำหรับหลังการเลือกตั้งที่จะมีการ นำทำงานจริงเพื่อจะลงพื้นที่ขอพระเจ้าเมตตาเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่ เขาสัญญาไว้พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาให้บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนชาวไทยทุกคนพระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาทรงช่วยเหลือเกิดทุกขั้นตอนที่สำเร็จเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนอาเมนพี่นะครับในข้อที่สี่เราจะอธิษฐานเพื่อการอวยพรการศึกษาประเทศที่ประเทศไทยนะครับที่จะทันยุคทันสมัยสร้างเด็ก รุ่นใหม่ให้ทันโลกก็เช่นเดียวกันนะครับเด็กๆของเราก็เป็นผู้ชนเราต้องอธิษฐานเพื่อเขาเพื่อที่เขาจะได้มีการศึกษานะครับแล้วก็เขาจะได้ทันยุคทันสมัยนะครับเพราะประเทศไทยก็การศึกษาก็อยู่แบบครึ่งๆนะครับของโลกเลยนะครับอยากให้ประเทศไทยถูกพัฒนาขึ้นไปให้เด็กไทยสามารถที่จะมีความรู้นะครับมีความเข้าใจแล้วก็เก่งเหมือนกับชาวประเทศอื่นๆนะครับวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเราจะร้องฮาเลลูยาพร้อมกันสามครั้งนะครับฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าบิดาเราของพระเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าอวยพรการศึกษาของประเทศไทยที่จะทันยุคสมัยอวยพรครูอวยพรเครื่องมืออวยพรหน่วยรัฐบาลที่จะสนับสนุนพระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาที่ทุกอย่างทันสมัยมันจะมีคอมพิวเตอร์มันจะมีอุปกรณ์ต่างๆโต๊ะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเรียนหนังสือครูอาจารย์ที่จะได้มามาภาษาต่างประเทศก็จะมีเจ้าของประเทศมาสอนขอพระเจ้าเมตตาแล้วก็ในการศึกษาต่างๆการงานอาชีพก็เพื่อจะประกอบอาชีพได้ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิดพระเจ้าข้าที่จะจบมาแล้วก็เด็กนี้จะเติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคมมีจริยธรรมที่ดีแล้วก็ ไม่เห็นแก่ตัวพระเจ้าข้าแล้วก็ไม่ฉุนเฉียวขอพระเจ้าเมตตาเขาที่จะเติบโตขึ้นพระเจ้าข้าขอพระเจ้าดูแลเขาด้วยและขอบคุณพระเจ้าในฉันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมนพี่น้องข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับไอสารเปิดพื้นที่ยังไม่มีคริสตจักรในจังหวัดเพชรบุรีอำเภอบ้านลาดบ้านแหลมแล้วก็หนอง ยาป้องขอบคุณพระเจ้านะครับผมก็จะได้มีโอกาสไปจังหวัดเพชรบุรีในเร็วๆนี้นะครับจะได้ไปจัดรีทรีตแล้วก็ค่ายครอบครัวก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้อธิษฐานเพื่อจังหวัด เพชรบุรีแล้วก็อาจจะได้ลงพื้นที่สำรวจในสถานรอบเมืองด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าจริงที่จังหวัดเพชรบุรียังไม่มีคริสตจักรก็คือที่อำเภอ บ้านลาดบ้านแหลมแล้วก็หนองยาป้องเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาครับแต่พระเจ้าบิดาและขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้เราอธิษฐานเพื่อพื้นที่อ่าที่ในประเทศไทยคือตอนนี้ที่จังหวัดเพชรบุรีอ่ายังไม่มีคริสตจักรเกิดขึ้นในอำเภอบ้านลาดบ้านแหลมแล้วก็หนองยาป้องขอพระเจ้าจัดเตรียมด้วยพระเจ้าข้าที่จะให้อ่าในอำเภอเหล่านี้ที่จะเกิดคริสตจักรขึ้นขอพระเจ้าเมตตาด้วยทรงใช้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่จะออกไปสำรวจแล้วก็ออกไปจัดเตรียมแล้วก็ให้ข้าพเจ้าได้เจอลิเดียเพื่อที่จะให้เป็นคนที่จะประกาศที่นั่นเป็นคนที่รักพระเจ้าขอพระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างในการลงพื้นที่ในการประกาศในการติดตามคนแล้วขอพระเจ้าให้เกิดคริสตจักรขึ้นเพื่อจะพระเจ้าเพื่อจะมีคริสตจักรทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยทั่วทุกอำเภอทั่วทุกตำบลพระเจ้าข้าแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่ทำงานรับใช้ด้วยเป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อแล้วก็ทำงานรับใช้พระเจ้าจนสุดพระองค์จะเสด็จกลับมาขอพระเจ้าเสริมกำลังเขาขอพระเจ้าดูแลก็จะเตรียมมาทุกอย่างให้อย่างเพียงพอและขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมน เป็นไรครับขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับสำหรับวันเช้าวันนี้ได้มีโอกาสแบ่งปัน คำ พระวจนะคำของพระเจ้าสั้นๆแล้วก็ได้อธิษฐานเพื่อร่วมร่วม กับร่วมกับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ รายการ ใหม่ทุกเช้าของสถานีอธิษฐานเป็นรายการที่จัดเตรียมให้พี่น้องได้เป็นนักอธิษฐาน เจ็ดพัน คนนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าจริงจะมีเวลาจะมีนักอธิษฐานเกิดขึ้น เจ็ดพัน คนในประเทศไทยแน่นอนนะครับก็เป็นนิมิตที่สำเร็จแล้วก็เป็นนิมิตของผมที่ผมก็พยายามทำอยู่วันนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับลาพี่น้องไปด้วยนะครับคำ อธิษฐานตามแบบพระเยซูทรงสอนด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอพระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นเช่นใดก็เป็นเช่นนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันทั้งหลายในกาลวันนี้และขอทรงโปรดยกโทษความผิดบาปของข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ยกโทษความผิดของข้าพระองค์นั้นได้นำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่พ้นจากสิ่งชั่วร้ายเอราชอำนาจและฤทธิ์เดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจเถิดอาเมนวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ
Pray Station, pray together.